จะตำน้ำพริกปลาทู เราก็มาชิมหัวปลาทูก่อนนะคะ ว้าว อร่อย อร่อยมาก กินได้ไหม
ไม่
มานั่งให้กำลังใจเหรอคะ
ไม่กิน มานั่งดู
อืม น้องปีก็ได้ตำพริกไปให้ละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ปลาทูไปนะคะทุกคน วันนี้เราจะกินน้ำพริกปลาทูกับไข่ทอดของน้องตาล น้องตาลทอดไข่เองเหรอคะวันนี้
ใช่ค่ะ <laughs>
แล้วก็จะมีน้ำพริกปลาทูค่ะ กระเดามากนะคะทุกคน พอเพิ่งทอดเสร็จนะคะ มันก็เลยร้อนนะคะ ร้อนก็คือกระเดาเหรอคะ น้องพูดสิกระเดา
เรา
กระเดาก็คือร้อน
ร้อน
อืม
คนบอกว่าจะตำยังจะกินอยู่
อืม มาช่วยตำหน่อย อืม ตำเลยค่ะ
โอ้ my god
โอ้ยกระเดามาก อยากจะบอกว่า เมืองไทยอากาศดีมากเลยนะ
อยากจะมองก็เทเดแต่อยากจะ
ตอนนี้อากาศดีไหม
ดีมาก
อืม
ตำละเอียด
ตำไปด้วยก็กินหัวปลาทูไปด้วย อือหืออร่อยค่ะ
อร่อยอยู่คนเดียวทั้งบ้าน
หนูตำให้คุณแม่สิ
แม่มานั่งบังอะเด็ก ตำมัน
เนี่ย แสงไงเห็นไหม ถ้าไม่บังแสง เราเปิดไฟไว้นะอืมเอาไปตำตรงนั้นแล้วท่านผู้ชมจะดูได้ไง
มาตำให้ละเอียด
ท่านผู้ชมก็ดู อ่ะ แม่ไปก่อนแล้วกัน อืม
เอามาอีกเร็ว
มีไหม ใครตำส้มตำน้ำพริกปลาทูแล้วมานั่งกินหัวปลาทูอย่างนี้
เอามาอีก
อืม
อืม
เขาบอกว่า น้ำพริกปลาทูกินกับข้าวอร่อยที่สุด อืมหนู อืม เราต้องช่วยกันตำนะ
ช่วยกันตามอะไรอยู่คนเดียว ตอนป หกทำหนูได้เรียนวิชา
อืม หนู
ตอนที่หนูกลับบ้านนอกหนูพูดไม่ชัดเลยอะ
อืม เยอะยัง
ฮะ
เยอะไหม
อืม
ทอดปลาทูหลายตัวมากนะคะ
เหลือปลาทูกินมากเลย
โอเค เดี๋ยวคุณแม่ไว้สักสี่ตัวแล้วกัน
นั่นก็กินเล่นอยู่นั่นแหละ
อืม คุณแม่กินหัวไง ก็ไม่มีใครกินหัวอยู่แล้ว นอกจากแม่ อืม
หนูกินหนูกินตา
ถ้าแม่ไม่กินก็เอาทิ้งอะตาล เสียดาย เนาะ ต้องเคี้ยวดีๆด้วยนะ ถ้าเคี้ยวไม่ดีอะติดคอแน่ๆ
ตำละเอียดแล้ว เอาต่อ
เอามา ตอนเด็กๆอ่ะ
สี่ตัวเลยอ๋อสี่
อืม
อ่ะ
ตอนเด็กๆแม่จะเล่าให้ฟัง พี่สาวแม่อะ
นาตีเหรอ
อืม ป้าปาน
หึ
ป้าปาน ตำน้ำพริกปลาทูใช่ไหม ป้าปานก็ตำด้วยแกะหัวปลาทูกินด้วย ตอนนั้นนะแม่เป็นเด็ก แม่ไม่กล้ากินหรอกกลัวมันติดคอ แต่มันเป็นของอร่อยนะ
ลูกค้าทักมา
อืม อืม
พี่ขอกินข้าวก่อน